ออมเงินกินดอก คือต้องยอมรับนะว่าช่วงแรกๆอ่ะคือมันได้จริงครับผมฝากไป1,000อ่ะสมมติฝาก1,000ก็จะได้ประมาณ 400-500 ขอความเป็นธรรมขอนู่นขอนี่แต่ตอนเขาออกมาเตือนก็ไม่ฟังเขานะครับผมก็แล้วแต่พวกคุณนะครับผมตามนั้นเริ่มต้น 30,000 บาทนะครับผม 30,000 รับคืน 39,000 50,000 รับคืน 65,000 ทุกคนดูฝาก 500,000 รับคืน 650,000 ธนาคารยังให้ไม่ได้เลยอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cam BKK นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับผมยินดีกับผมด้วยนะครับหลังจากที่ผมทำงานมาหลายเดือนนะครับผมก็เก็บตังค์ซื้อผ้าม่านใหม่ได้แล้วนะครับผม <laughs> ฉากหลังก็อาจจะสวยขึ้นนิดนึงนะครับผมวันนี้นะ <laughs> โอเคครับเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะออกมาเตือนทุกๆคนมากๆเลยจริงๆนะหลังจากที่ผมเนี่ยได้เห็นข่าวใน Twitter เมื่อวานนะครับผมเกี่ยวกับว่าการออมเงินกินดอกออมเงินกินดอกอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะแบบว่าคุ้นอยู่แล้วแหละว่าออมเงินกินดอกคืออะไรเหมือนกับแชร์แหละครับผมการเอาเงินเราไปรวมๆกันแล้วก็กินดอกอะไรเงี้ยขนาดแชร์ก็ยังมีโกงออมเงินกินดอกก็มีโกงมาแล้วยกตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่นแม่มณีนะครับผมแม่มณีที่ทุกคนรู้จักหรือว่าบางใคร <laughs> หรือว่าใครบางใครอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะแม่มณีเนี่ยก็คือว่าเขาอะรับเงินจากสมมตินะครับผมรับเงินจากทุกๆคนเนี่ยสมมติมีผม1คนเนี่ยไปฝากเงินกับแม่มณี1เดือนนะของแม่มณีเขาจะเป็น1เดือนนะอันนี้คือข่าวนานมากๆแล้วนะสำหรับการโกงออมเงินพวกนี้ไปนะครับผมก็คือแม่มณีอ่ะเราฝากเงินกับเขา 1,000 บาทผ่านไป1เดือนเนี่ยเขาจะให้เงินเราคืนกลับมา 1,950 บาทนะครับผมซึ่งคือ 95% ที่เราได้คืนแบบกำไรอะครับผม 95% คือมันเยอะมากธนาคารยังไม่กล้าให้เราขนาดนี้เลยนะ <laughs> มันแบบว่าเยอะจนแบบน่าสงสัยครับผมว่าเขาเอาเงินมาจากไหนถูกไหมแล้วก็ตอนนี้คือมีประเด็นร้อนแรงใน Twitter นะคือมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองผมก็เลยอยากจะมาบอกทุกๆคนถ้าใครแบบว่าอยากจะไปฝากเงินอะไรกับพวกนี้คือต้องยอมรับนะว่าช่วงแรกๆอ่ะคือมันได้จริงครับผมแต่ผมก็ไม่ชัวร์อีกนะว่ามันมีเยอะเจ้าไหนที่เขาได้จริงหรือว่าไม่ได้จริงสมมติคุณฝากครั้งแรกคุณอาจจะซวยเขาไม่ให้เงินคุณเลยเขาหลอกเอาเงินคุณไปเลยชี้หนีไปเลยแล้วบอกเลยครับเรื่องพวกนี้ตำรวจเขาจะถ้าไม่ใช่เคสใหญ่ๆเลยอ่ะเขาจะไม่ค่อยตามให้นะถ้าเป็นเคสแบบเล็กๆโดนไป500อ่ะโดนสัก10คน500อะไรเงี้ยคนละ100 200เขาก็จะตำรวจก็รู้อยู่ครับเขาไม่ค่อยตามอะไรให้อยู่แล้วแต่ถ้าแบบเป็นเคสใหญ่อย่างแม่มณีคนเดือดร้อนแบบโหเป็นหลาย10ล้าน20ล้านอ่ะแบบไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะยอดที่โดนกันไปก็คือแบบเยอะมากมหาศาลมากแล้วเนี่ยก็คือมีข่าวออกมาอีกครั้งหนึ่งที่แบบเป็นแฮชแท็กเลยออมเงินกินดอกก็คือเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะช่วงนี้มาที่ร้านแรกเลยอันนี้นะคือร้านของคุณสต็อปอะไรนี่แหละหรือเรียกว่าสต็อปเจ้าของบ้านอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจ ไม่โกงแน่นอนมีตัวตนจริงมีเอกสารมีเงินสำรองไว้ใจได้ค่ะผมบอกเลยนะว่าช่วงแรกๆอ่ะเขาก็ปล่อยอย่างเงี้ยแหละครับผมสมมุติเราฝากกับเขาแต่ดอกเบี้ยที่ได้เงินอ่ะจะไม่ได้เยอะเท่ากับแม่มณีนะจะได้ประมาณฝากไป1,000อ่ะสมมติฝาก1,000ก็จะได้ประมาณ400-500จะได้ประมาณนี้ซะมากกว่าแล้วก็ทีนี้ก็คือมันมีโป๊ะที่ว่าเขานี่ครับผมล่าสุดนะผมบ้านสต็อปออมเงินกินดอกปลิวหนีหายไปกับปลีกเมฆเรียบร้อยแล้วนะครับผมคนเสียหาย200กว่าคนนะครับยอดประมาณ 600,000 แรกๆก็ได้รับพอคนเยอะก็หายไปเลยอย่าลงเล่นกันเลยนะคะเตือนก็จริงนะครับผมก็คือแรกๆก็ได้ครับผมหลังๆก็หายไปเลยคือมันหากินกับความโลภของคนเราซะมากกว่าไอ้พวกเนี้ยเอาคิดดูแชร์ที่แบบคนรู้จักกันยังโกงเลยแต่เนี่ยเราไม่รู้จักเขาเราเอาเงินของเราไปฝากให้เขาเขาจะไม่โกงเราหรอครับทุกคนเราไม่รู้จักเขาเลยนะถึงจะยืนยันตัวตนได้แต่ว่าแล้วเราจะตามเขายังไงเราแค่มีหลักฐานของจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยถูกไหมครับน่ากลัวมากๆนะสำหรับพวกออมเงินกินดอกเนี่ยคือมีหลายล้านมากๆแล้วก็จะมีบางคนนะเขาก็จะบอกว่าจะออกมาเตือนทำไมอ่ะเงินก็เงินเขาอ่ะคือเข้าใจนะบางคนอาจจะเป็นห่วงอะไรแบบเนี้ยแต่คือคนในแท็กนี้อ่ะแกส่วนมากมันก็เหมือนลุกทันเว้ยไอ้คำว่าลุกทันตรงเนี้ยประมาณว่านะครับผมคือเหมือนเขาอ่ะรู้ทันว่าออมเงินตรงเนี้ยมันจะบิดเขาตอนไหนจะโกงเขาตอนไหน ประมาณเนี้ยเหมือนเขารู้ทันอ่ะเหมือนตัวเขาเก่งอ่ะรู้ทันอ่ะอีกอย่างคือมันก็ไม่มีอะไรไหมอ่ะเงินก็เงินพวกฉันก็เงินของเขาอะถูกไหมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยคือเข้าใจว่าเป็นห่วงอยากให้เก็บเงินเอาไว้ในบัญชีแต่มันก็เรื่องของฉันอ่ะ <laughs> ก็คือเหมือนแบบว่าใครที่ใช้แฮชแท็กเนี่ยครับผมออมเงินกินดอกเนี่ยแล้วเตือนเงี้ยเขาก็แบบไม่ชอบที่แบบว่าเอ้ยจะมาเตือนทำไมอ่ะพวกฉันก็รู้อ่ะมันเป็นเงินของฉันอ่ะคุณมายุ่งทำไมอ่ะ ผมก็แบบ มันเงินของคุณมันก็เรื่องของคุณปะคุณอยากทำอะไรก็ทำไปเลยแต่ถ้ามันมาโดนอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องออกมาเรียกร้องกับตำรวจแล้วกันนะครับผมอะไรอย่างงี้เวลาโดนทีเนี้ยมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมขอนู่นขอนี่แต่ตอนเขาออกมาเตือนก็ไม่ฟังเขานะครับผมก็แล้วแต่พวกคุณนะครับผมตามนั้น ไอการออมเงินเนี้ยมันมีหลายเรทราคามากๆเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะแต่ผมบอกก่อนอย่าไปออมเลยดีกว่านะแต่ผมจะบอกให้เป็นความรู้คร่าวๆว่ามันออมเงินยังไงแล้วเขาได้รับผลประโยชน์ยังไงนะครับผมอย่างแรกนะครับผมมาดูที่คนคนนี้ก่อนเลยนะครับผมออมเงินได้กำไรแน่ๆนะครับมาจ้าบ้านออมเฟีย ออมเงินกินดอกนะผมราย4วันก็คือภายใน4วันนี้เราเนี่ยจะได้ดอกจากเขาไปนะครับผมออม300รับคืน400ออม400รับคืน550ออม 15,000 บาทรับคืน 18,000 บาทสมมุติเราฝากไป 1,000 บาทผ่านไป4วันเราจะได้ตังค์ของเราเนี่ยกลับคืนมา 1,200 บาทก็คือเราได้กำไร200นะครับผมมาบ้านต่อไปดีกว่าบ้านนี้ครับผมเขาเรียกเป็นบ้านนะบ้านออมอ่ะผมก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงเรียกเป็นบ้านนะ <laughs> มาบ้านนี้ที่ผมเห็นก็คือเยอะมากนะผมกลัวที่คนที่จะฝากไปเนี่ยคืออาจจะโอ้โหโดนทีก็แทบช็อกนะครับผม 30,000 บาทนี่หากี่เดือนนะครับผมกว่าจะเก็บได้เริ่มต้น 30,000 บาทนะครับผม 30,000 รับคืน 39,000 50,000 รับคืน 65,000 ทุกคนดูฝาก 500,000 รับคืน 650,000 ธนาคารยังให้ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ใครมันจะไปให้ได้ขนาดนี้แล้วเขาเอาเงินมาจากไหนให้เราถูกไหมครับเงินที่เขาเอามาหาให้เราก็คือเงินจากคนอื่นที่ฝากมาให้เราเนี่ยครับเป็นรายเดือนต่อๆมาเนี่ยครับผมอ่ะยกตัวอย่างนะคนแรกฝากเงินมา 10,000 บาทเขาต้องได้รับคืน 15,000 บาทอ่ะอย่างนี้แต่เขามาฝากวันที่1ถูกไหมทีเนี้ยคนเนี้ยก็ต้องรออีกประมาณ7วันก็จะได้เงินใช่ไหมแต่ในระหว่าง7วันเนี้ยมันก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆฝากมาเรื่อยๆถูกไหมฝากมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาวันที่2 3 4เอาวันที่4ปุ๊บมีคนฝากเขามาอีก 10,000 บาททีนี้ก็รอไปปึ๊บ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 มาวันที่7เขาก็จะเอาเงินอ่ะ2ก้อนเนี้ยเอามารวมให้คนแรกก่อน 15,000 บาททีนี้เขาก็จะเหลือ 5,000 บาทถูกไหมไอ้คนแรกก็อยากฝากเพิ่มเอาเงิน 15,000 นี้แหละมาฝากต่อเพื่อจะได้เป็น 20,000 บาทเข้าใจไหมทุกคนมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละคนที่เปิดออมเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงทุนเลยนะครับผมคือเขาเอาเงินจากทุกๆคนที่ไปฝากให้เขาเนี่ยหมุนอยู่ในนั้นน่ะหมุนอยู่ในนั้นเพื่อไปให้คนนู้นคนนี้ทีพอแบบมันเหมือนแบบว่ายอดมันติดขัดคือเหมือนไม่มีคนฝากเนี่ยเขาจะคุยกับคนที่ฝากเงินมาให้เขาเนี่ยบอกว่าเอ้ยช้าหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ติดปัญหานิดนึงนู่นนี่นั่นอ้างไปเรื่อยก็คือจะฝากก็มันติดอ่ะก็แป๊บนึงนะเดี๋ยวโอนให้นะเดี๋ยวสักพรุ่งนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปหาแบบรีบหาคนโอนมาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอมียอดเงินเยอะๆเข้าคนฝากเยอะๆเข้าสมมติมาปุ้มหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง500,000ใครจะอยู่ล่ะครับหนีดิ500,000นะทุกคนบิดดิครับปิดบัญชีเลยรออะไร <laughs> ไม่มีใครอยู่แล้ว 500,000 นะครับผมบอกเลยว่าแค่ 2-3 แสนบางคนก็ไปแล้วนะบางบ้านเนี่ย บางบ้านที่มันมีได้จริงก็ดีก็ได้ก็ดีไปครับผมแต่จะโกงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม มันก็มีที่มีก็ดีนะครับผมแล้วก็นี่มีอีกข่าวหนึ่งนะผมเกี่ยวกับออมทองเหมือนกันคล้ายๆกันเลยออมทองแม่มิ้นนะครับผมฉ้อโกงประชาชนนะครับผมผู้เสียหายไป325รายยอดเงินล่าสุด 7,929,256 บาทนะครับผมเป็นไงล่ะนี่ออมทองนะ <laughs> โหมันมีหลายออมจริงๆนะเดี๋ยวพักออมรถอีกออมรถเอารถไปออมกันอีกเดี๋ยวออมเลยออมโทรศัพท์ออมกล้องออมเลนส์ออมโอ้ออมไปเรื่อย <laughs> ก็ฝากเตือนๆหลายๆคนไว้นะครับใครที่ยังออมกันอยู่นะคือแบบข่าวโกงอะไรเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะเกี่ยวกับการออมเงินเนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่ตามข่าวหรือว่าดูข่าวบ่อยๆเนี่ยการออมเงินนี่คดีในศาลเนี่ยแบบว่าประมาณ70กว่าคดีเลยนะครับต่อเดือนนะต่อเดือนนะคดีฉ้อโกงอะไรพวกเนี้ยคือมันเยอะมากจริงนะครับทุกคนก็ระวังระวังกันไว้ใครอยากจะฝากเงินหรือเห็นเงินตัวเองอยู่ในบัญชีนิ่งๆเนี่ยผมมองว่าเอาไปลงทุนดีกว่าไหมศึกษาการเทรดหุ้นหรือว่าศึกษาการเกี่ยวกับลงทุนขายของก็ได้ อะไรพวกนี้ผมว่ามันน่าจะยังมีประโยชน์กว่าและให้ผลตอบรับที่ดีกว่าไปออมเงินหรือว่าเล่นการพนันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเอาเงินไปลงทุนทำอะไรดีกว่าที่ส่งผลกับเราในระยะยาวนะครับผมไม่ใช่ในระยะสั้นๆนะกินสั้นๆอยู่ไม่นานนะครับผมกินยาวๆสบายกว่านะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากเตือนเพื่อนๆหลายๆคนเตือนกันต่อไปเรื่อยๆแชร์คลิปนี้ออกไปเรื่อยๆเลยนะบอกกันไปเยอะๆนะครับว่าอย่าไปออมเงินกันเลยนะครับผมมันไม่ได้จริงๆหรอกนะครับผมมีหลายๆคนบอกไว้เลยแหละครับบางคนนี่โดนโกงกันยับเลยนะครับผมอย่าเลยนะครับไม่คุ้มเสียแน่นอนนะ <laughs> ไปแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Cam BKK ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ